If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
แคมเบลเผยชื่อกัปตันบวกท่านรองคนใหม่ของปืนใหญ่ในซีซั่นหน้า เควินแคมเบล อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลยืนยันฟันธงว่าเคียแรนเทียนี่คือคนที่เหมาะสมจะก้าวขึ้นเป็นกัปตันทัพปืนใหญ่คนใหม่ต่อจากอเลซองเดลากาเซต ที่อาจย้ายออกหลังจบซีซั่นนี้ หลังจากที่อเลซองเดลากาเซตย้ายออกจากปืนใหญ่ไปหลังจบซีซั่นนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าปลอกแขนกัปตันจะถูกส่งมอบต่อให้เคียแรนเทียนี่เป็นผู้ดูแลคนใหม่แคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ เอาจริงๆสถานการณ์มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว เพราะปัจจุบันเทียนี่คือรองกัปตันที่ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากมิเกลอาร์เตต้า ฉะนั้นคงไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรให้เสียทีมสปิริต ขณะเดียวกันเมื่อวัดจากภาวะความเป็นผู้นำ ประสบการณ์ที่เขามีอยู่กับทั้งเกมทีมชาติและระดับสโมสร ฝีเท้าที่เพื่อนฝูงไว้ใจกล้าฝากความหวัง รวมถึงความสำคัญในระดับทีม ทีมจะขาดไม่ได้ ผมจึงมองว่าเขาคือคนที่ใช่อย่างแท้จริง ส่วนตำแหน่งรองกัปตันที่ว่างลง บางทีอาจเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดที่ได้รับช่วงต่อ เพราะถึงแม้จะยังไม่ก้าวขึ้นเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่แบบถาวร แต่เรื่องความเป็นผู้นำและการได้รับความเคารพจากเพื่อนฝูงนั้นคือไร้ข้อกังขาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามทางด้านมิเกลอาร์เตต้าก็ยังมีความหวังว่าลากาเซตที่เหลือเวลาอยู่กับทีมอีกแค่ 3 เดือน อาจตัดสินใจต่อสัญญาใหม่ก็ได้ ซึ่งการเจรจาพูดคุยก็มีอยู่เรื่อยๆ จนกว่าจะได้รับการยืนยันจากทั้งสองฝ่ายว่าจะจบลงอย่างไร ร้ายกาจไม่เบา เบนไวท์ออกเดทกับสาวสุดเซ็กซี่ สื่อเดลี่เมลรายงานพิเศษล่าสุด เกี่ยวกับเบนไวท์กองหลังอังกฤษวัย 24 ปีของอาร์เซนอลที่ล่าสุดนั้นแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผย ว่าเขากำลังมีความสุขอย่างมากในตอนนี้ ทั้งชีวิตในสนามและนอกสนาม หลังจากที่เขากำลังมีผลงานยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลและชีวิตนอกสนาม เขานั้นกำลังออกเดทกับสาวสุดเซ็กซี่ ที่ชื่อว่ามิลลี่อดัมซึ่งเป็นดาวดังในอินสตาแกรมเปลี่ยนบรรยากาศซ้อมที่สนามเอมิเรตสเตเดียมมาพร้อมข่าวดีสมิธโรหายป่วยลงซ้อม ภาพล่าสุดในวันนี้บรรดาผู้เล่นอาร์เซนอลมาลงฝึกซ้อมที่สนามเอมิเรตสเตเดียม โดยคาดการณ์ว่าเหตุผลที่มิเกลอาร์เตต้าเลือกที่สนามแข่งขัน เพราะต้องการทดลองแท็กติกบางอย่าง ทางนี้ทางด้านเอมิลสมิธโรที่ไม่มีชื่ออยู่ในเกมชนะวูฟแฮมตัน 2-1 เนื่องจากป่วย สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย และเขาพร้อมจะเป็นตัวเลือกให้กับทีมในเกมพบวัตฟอร์ดในคืนวันอาทิตย์นี้ กัปตันที่ไร้ปลอกแขนควันหลงจากในเกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อาร์เซนอลพลิกเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 2-1 แฟนบอลอาร์เซนอลในทวิตเตอร์รายหนึ่งที่ได้เข้ามาชมเกมดังกล่าวเปิดเผยความประทับใจหลังจบเกม เขาเห็นกานิชาก้าเดินตรงเข้าไปหากาเบรียลมาเกาเยส รุ่นน้องในทีม มีการพูดคุยบางอย่างและแสดงอาการสะใจร่วมกัน โดยคาดการณ์ว่ากานิชาก้าเดินเข้าไปเพื่อให้กำลังใจกาเบรียลมาเกาเยส ที่ก่อความผิดพลาดจนเสียประตู 0-1 ให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันตั้งแต่ต้นเกม ไม่จำเป็นต้องมีปลอกแขนกัปตันทีมอยู่ที่แขนของเขา แต่เขายังคงแสดงถึงความเป็นผู้นำในสนามเสมอทุกๆเกม สื่อแชร์อับราโมวิชเป็นแฟนคลับอองรีอยากซื้ออาร์เซนอลแต่ว่าเข้าใจผิดว่าอาร์เซนอลไม่ขาย เลยไปซื้อเชลซี สื่อเดอะซันสื่อจอมแชร์รายงานพิเศษล่าสุดว่าหากย้อนไปเมื่อปี 2003 ทางด้านโรมันอับราโมวิชเคยว่าจ้างให้ UBS ธนาคารชื่อดังของประเทศสวิตเซอร์แลนด์สำรวจความเป็นไปได้เกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรในอังกฤษ โดยชื่อของอาร์เซนอลคือสโมสรที่โรมันอับราโมวิชให้ความสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากเขาชื่นชอบเธียร์รี่ อองรี อย่างไรก็ตามทางด้าน UBS กลับแจ้งข้อมูลว่าอาร์เซนอลไม่ต้องการขาย และทำให้โรมันอับราโมวิชตัดสินใจเข้าเทคโอเวอร์เชลซีแทนด้วยมูลค่า 140 ล้านปอนด์ ซึ่งต่อมาเดวิดดีนรองประธานสโมสรอาร์เซนอลช่วงเวลานั้น เปิดเผยว่าที่จริงอาร์เซนอลพร้อมพิจารณาข้อเสนอ แต่แปลกใจว่าทำไม UBS จึงแจ้งข้อมูลให้โรมันอับราโมวิชไปแบบนั้น ทุกอารมณ์มาเต็มในเกมเดียว หนึ่งในเกมน่าจดจำที่สุดของซีซั่น กานิชาก้าโพสต์อินสตาแกรมของเขาล่าสุด หลังเกมพลิกแซงเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 2-1 เมื่อเกมล่าสุดที่ผ่านมา เป็นภาพของเขาหลังจบเกม พร้อมแคปชั่นว่า สปิริตที่ยิ่งใหญ่ ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ อย่างที่ชาก้าบอกเลย สปิริตบวกความเชื่อ รวมไปถึงในเรื่องของ passion ในเกม มันฟุ้งกระจายไปทั่วเอมิเรตสเตเดียม ทั้งบนอัฒจันทร์แฟนบอลส่งเสียงเชียร์กระหึ่ม ทั้งที่สนามแข่งที่ผู้เล่นอาร์เซนอลวิ่งสู้ฟัดสุดๆ และสามารถพลิกกลับมาชนะได้สะใจสุดๆ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย คู่แข่งปืน สปอร์ตเผยบาร์ซ่าเปิดฉากคุยดึงเกซีเย่แล้ว สปอร์ตสื่อเจ้าดังของสเปน รายงานว่าบาร์เซโลนามีการเปิดฉากเจรจาเรื่องการดึงฟองเกซีเย่กองกลางของเอซีมิลานร่วมทีม แข้งวัย 25 ปีกำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้ โดยมีรายงานว่าเจ้าตัวได้แจ้งกับทางต้นสังกัดแล้วว่า ไม่ต้องการจะต่อสัญญาใหม่ และจะย้ายออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัว ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรดัง จากรายงานของสื่อแดนกระทิง เผยว่าตอนนี้ทางเจ้าบุญทุ่ม มีการพูดคุยกับมิดฟิลด์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์แล้ว โดยทั้งสองฝ่ายได้พูดถึงจุดยืนในเรื่องการเงินให้กับอีกฝ่ายได้รับรู้แล้วด้วย คาดกันว่าการเจรจาไม่น่าจะมีปัญหา และจะสามารถตกลงกันได้ในที่สุด แม้ว่านักเตะจะได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลและเอเวอร์ตันอยู่ก็ตาม เกซีเย่ถือเป็นกองกลางคนสำคัญของปีศาจแดงดำ นับตั้งแต่มาอยู่กับทีมเมื่อปี 2017 โดยลงสนามไปแล้ว 210 เกม ทำ 36 ประตูกับ 16 แอสซิสต์ เดอะมิเรอร์ยัน ปืนใหญ่เต็งหนึ่งสอยโจนาธานเดวิดเสริมหอก เดอะมิเรอร์สื่อชั้นนำในเกาะอังกฤษ ออกมารายงานล่าสุด ว่าอาร์เซนอลคือเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวกองหน้าฟอร์มแรงของลิวอย่างโจนาธานเดวิดไปเสริมทัพ อาร์เซนอลกำลังมองหาดาวยิงตัวความหวังคนใหม่ ภายหลังจากที่ปีแอร์อเมริกโอบามยองกองหน้าจอมเก่าทีมชาติกาบอง ตัดสินใจย้ายออกจากทีม แถมอลิซองเดลากาเซตกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียสองกองหน้าที่อยู่กับทีมตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของอนาคตอีก นั่นจึงทำให้มิเกลอาริต้าและเอดูพร้อมทุ่มเงินเพื่อเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าของทีม และหนึ่งในเป้าหมายหลักของทีมปืนโตก็คือโจนาธานเดวิดกองหน้าวัย 22 ปีของลิว ซึ่งถึงแม้จะมีหลายทีมให้ความสนใจดาวยิงรายนี้ แต่สื่อต่างประเทศมองว่าอาร์เซนอลคือทีมที่มีโอกาสมากที่สุดหากเทียบกับทีมอื่น แฟนปืนเชียร์บอร์ดบริหารคว้าดีบาล่าเสริมทัพ สืบเนื่องมาจากการที่เปาโลดีบาล่าตัวรุกฝีเท้าดีของยูเวนตุสสามารถย้ายออกจากทีมทัพมาลายแบบฟรีค่าตัวหลังจากจบซีซั่นนี้ แฟนปืนจำนวนไม่น้อยในต่างประเทศ จึงมองว่าอยากให้มิเกลอาริต้าและเอดูกาสปารีบเดินหน้าในดีลดังกล่าว ปัจจุบันดีบาล่ามีอายุ 28 ปี และยังคงลงเล่นให้กับยูเวนตุสอย่างต่อเนื่อง แต่ในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ยังคงไม่มีความคืบหน้า และนั่นทำให้ดีบาล่าสามารถตัดสินใจย้ายทีมแบบฟรีได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ หากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสยังไม่คืบหน้า โดยแฟนเดอะกันเนอร์ในต่างประเทศมองว่า นี่คือโอกาสที่ดีของอาร์เซนอลในการจะปิดดีลดังกล่าว เพราะอาร์เซนอลเพิ่งเคลียร์ค่าใช้จ่ายจำนวนมากได้ จากการยุติสัญญากับปีแอร์อเมริกโอบามยองนั่นเอง จึงมีการเชียร์ให้เอาเงินจำนวนดังกล่าว มาทุ่มจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเปาโลดิบาล่าเพื่อล่อใจให้ดาวเตะอาร์เจนไตน์ย้ายมาสวมชุดปืนใหญ่นั่นเอง คิดการใหญ่ปืนใหญ่แจมแย่งเลวันดอฟสกี้สื่อ 442 รายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอล คือหนึ่งในหลายสโมสรที่สนใจคว้าตัวโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าโปแลนด์วัย 33 ปี และกำลังจับตามองสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด หลังกำลังเหลือสัญญา 1 ปีกับบาเยิร์นมิวนิกภายหลังจบซีซั่นนี้ และยังไม่มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใด ทั้งนี้หากย้อนไปในปี 2012 โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เขามีไอดอลคือเธียรี่องรี โดยเฉพาะในช่วงขาแข้งให้กับอาร์เซนอลที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมมีไอดอลอยู่คนหนึ่ง เขาสามารถทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ใช่ เขาคือเธียรี่องรี โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่เขาลงเล่นให้กับอาร์เซนอล ผมชอบวิธีการเคลื่อนที่ในสนามของเขา ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในสายตาผมเลย อายุย่าง 34 แต่ยิงโคตรโหด เปิดสถิติผลงานโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซีซั่น 2021-2022 ทุกรายการ 33 เกม มีส่วนร่วมกับ 42 ประตู 39 ประตู 3 แอสซิสต์ แม้ปีนี้อายุ 34 ปีแล้ว และอาร์เซนอลกำลังสร้างทีมวัยหนุ่ม แต่ถ้ามองลึกลงไป หากข่าวนี้เป็นเรื่องจริง มิเกล อาร์เตต้าอาจต้องการเรื่องประสบการณ์มาช่วยทีมก็ได้ และที่สำคัญแม้อายุเยอะแล้ว แต่เขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยดีมาก และไม่เคยมีข่าวด้านลบเลย อาจต้องการให้มาช่วยประคองเด็กๆชุดนี้ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย